ขยะมันนักจะอี้ก่อ
เฮ้อ เป๋นหยังมาเหม็นจะอี้ก่อ
นี่น่ะ ควันกั๋นนะ
เฮาจะเฮียนบ่ฮู้เรื่องละ
แต่เฮาขยะขว้างดีกว่า
โอ้ ขยะมันนักจะอี้ก่อ
เฮายัง เฮาไปบอกครูดีกว่า ขยะนัก เฮาจะเยียะจาใดดีครับ
แล้วนักเรียนคิดว่าเราควรจะทำยังไงดีคะ ลองช่วยคุณครูคิดสิคะ
พูดอย่างง่ายๆ นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีการรีไซเคิลวนเอาทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ ข้าวของหลายๆ อย่างในทุกวันนี้จะแพงขึ้นหลายเท่าตัว และยิ่งไปกว่านั้น ทรัพยากรสำคัญอย่างเช่นป่าไม้หรือพลังงาน อาจจะร่อยหรอลงหรือถึงขั้นหมดไปได้ครับ ถ้าหากทรัพยากรอยู่ถูกที่ถูกทาง เราสามารถนำมันมาใช้เป็นประโยชน์ได้ทั้งหมด ฉะนั้นบนโลกใบนี้จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าขยะ
Reduce ลดการใช้ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้แล้ว Reuse การนำกลับมาใช้ใหม่
Repair ซ่อมแซมเพื่อใช้งานต่อ
รีไซเคิล แปรสภาพนำกลับมาใช้ใหม่
Reject หลีกเลี่ยงขยะที่เป็นมลพิษ เนี่ยมันยังอยู่
ก่ำลังแยกขยะเอาไปขายอยู่ ถ้าได้สตางค์มาจะไปฝากลุงทรัพย์
มาเดี๋ยวจ่วย
นี่กระป๋องสตางค์แทน
น่าไปขายของเก่ามาครับ
เจีย ลักของเขามาก้า
สวัสดีครับยายครับผมแย่งกันครับเนี่ย
เออโอ้กำหนาออนเนี่ยมันได้สตังค์มาน่ะกว่ามันเป็นหลักของเขามา
บอนะครับ พอดี ผู้ใหญ่ประกาศมาให้เอาขยะไปขายนะครับกำลังจะไปขายพอดีครับผม ครับ น่าจะเป็นสตังค์ที่ขายได้นะครับเนาะ
ประกาศจากหอกระจายเสียงหมู่บ้าน ใครที่ต้องการนำขยะมาขายให้นำมาขายได้ที่จุดรวมขยะของหมู่บ้าน
แนนแนน มาช่วยแม่ นี่ขยะที่
สมมุตินี่แยกปกกับใส่ตังในออก กวาดน้ำนี่จังกิโลขายได้
ครับผม
ส่วนแผงขายนี่จำจำเก็บไปขายได้
เอาตั้งหัวแยกขยะนี่บ้านเขาสะอาดเนาะ
นั่นน่ะยาย โรงเรียนก็เริ่มสะอาดขึ้นละน้ำก็เริ่มใสละ
อืมนี่แต่โรงเรียนสะอาด
เอ็มเล่นน้ำไป
ยายเอาน้ำไปเล่นน้ำกันนะ
เออ ปากันเล่นเหมือนนะ
หลีกเลี่ยงขยะที่
<laughs>